มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปที่ไหนดีให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หายฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหนให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจสักที มองไปเห็นภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืม วันที่เธอทิ้งไปนานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหมมาช่วยหยุดฉันจากวันร้ายๆจากวันที่เธอทิ้ง กูว่าลบว่ะเฮ้ย ที่ตรงนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะล่มว่ะเฮ้ย หนู น้าล่มเอง ให้นักร้องมืออาชีพมาดีกว่ามั้ง อะไรนะ
มันได้แล้ว
เสียงดีเหรอ
เลิศประเสริฐศรีที่สุด
เดี๋ยว เอาเพลงที่น้าไม่ล่มดีกว่าเนาะ อะไรนะ ไม่ร้องล่มกับล่มปากอ่าวคนละเรื่องเว้ยเฮ้ย ลูกครับ เดี๋ยวหนู รับมุกได้ไหมไหนลองตึกโป๊ะดิ เฮ้ย ตึกโป๊ะใหม่ดิ เฮ้ยตึกโป๊ะใหม่ดิ พอแล้วมั้ง <laughs> อะไรของมึงโจ้ เดี๋ยว นี่หลานให้ขอบคุณมากครับผม ได้หมดอะเอาหมดอะตอนนี้เอาหมดอะ ตอนอะ อะไรนะครับพี่ อยากจะร้องเพลง แต่วันนี้ก็คือก็โอเคนะครับบรรยากาศดีมากแต่ว่าวันนี้ผมสังเกตว่าคนหนึ่งที่เก็บทรงมากเลยครับอาจารย์เล็กทำไมพี่เก็บทรงขนาดนี้ เอ้ย ปกติพี่ไม่ใช่อย่างนี้นี่พี่ ฮะ เจอคนรู้จักหรือว่าอะไรพี่ทำไมพี่เก็บทรงขนาดนี้ ไม่แปลกมากเลยเนี่ย <laughs> ขำๆเนาะขำๆเนาะ เนาะ ปกติไม่ใช่อย่างนี้นะ เอ้ยพี่เก็บทรงมากเลยนะเว้ยพี่ โอเคแซวนะ ไม่ว่ากันเนาะสนุกค่ำคืนนี้ยาวๆไปนะครับแม่ครัวไอ้กับข้าวหมดยัง